สอนฟัรดูอีนนะที่ไม่ใช่สายซุนนะห์เรานะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะมุ่งให้เด็กเนี่ยอ่านกุรอานให้แตกตัว อ่านมัครัจ ที่มาของเสียงที่มาของตัวอักษรตัวพยัญชนะให้มันออกให้ถูก ตัวซีนตัวเชนตัวซอดตัวดานตัวรานตัวรอตัวไซเราจะไปเน้นให้ออกมัครัจให้ถูกตัจวิดให้ถูก เน้นเรื่องของละหมาดละหมาดต้องอย่างนั้นนะอ่านมันจริงๆมันก็ดีหมดแต่สิ่งที่ครูฟัดดูอีนต่างๆในบัลแลต่างๆในสุเหร่าต่างๆไม่ได้สอนก็คือเรื่องอะไร
ความหมาย
เรื่องอะกีดะห์ ต่างกับคนอาหรับ คนอาหรับเนี่ยนะเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขายังไม่สอนกุรอานนะ เขาสอนเรื่องอะกีดะห์ก่อนให้ความเชื่อให้ถูกความเชื่อให้ถูกก่อนแล้วเขาค่อยมาสอนเรื่องละหมาดเรื่องอาบน้ำละหมาดเรื่องละหมาดเรื่องอ่านกุรอานแต่บ้านเรา เวลาภาคฤดูร้อนเห็นไหม ตามโรงเรียนต่างๆแข่งตอบฟัดดูอีนกันไปแข่งกันที่นั่นไปแข่งกันที่นี่ไปแข่งกันที่นี่ไปแข่งที่ตอบฟัดดูอีน ละหมาด รุกลในละหมาดมีเท่าไหร่สุนัตในละหมาดที่เท่าไหร่มีเท่าไหร่สุนัตในละหมาดสิ่งที่ทำให้ละหมาดเป็นมักโรสิ่งที่ทำให้ละหมาดเสียมีอะไรบ้างนะยิสคืออะไร ตอบกันซิฟัตดัวปุโลเนี่ยตอบหมดเลยทั้งที่อาหรับไม่ใช่เลยนะซิฟัตดัวปุโลเนี่ย บ้านเราเวลาตอบฟัดดูอีนแข่งขันเนี่ยซิฟัตปุโลซิฟัตดัวปุโลเนี่ยต้องท่องนะวูจูดกีดัมบากอมุคอลฟะตุลิลฮาวาดิสเกานูฮูซามีอันเกานูฮูบาซีรอน ต้องท่องกันอัลลอฮฺอักบัรแล้วได้อะไรอ่ะ อาหรับเขาไม่ใช่เขาไม่เรียนนะแบบเนี้ยซิฟัตดัวปุโลอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน เมื่อวันที่แล้วเขามีสอบไปเรียนไคโร เขามีทุนมา80ทุนมีคนเข้าสอบ300ใน300เนี่ยเอาเหลือ80ปรากฏว่าครูก็ถามว่าครูก็ไปถามโรงเรียนหนึ่ง ถามว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ครูก็ถามเด็กคนนี้ตอบยังไงเลย อัลลอฮ์อยู่ทุกที่
งานเข้า
ครูเนี่ยเขาไม่ถามวิชาอื่นละวิชาอื่นที่เขาจะสอบเขาไม่สอบเขาบอกไป อัลลอฮ์อยู่ทุกที่ในจมูกมึงเนี่ยเวลามึงแยกจมูกก็โดนอัลลอฮ์ สวมรองเท้าเหยียบหัวอัลลอฮ์ด้วยเนี่ย อัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้อยู่ทุกที่นะครับอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์อยู่บนอารัชเวลาใครถามว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์ของพระองค์บัลลังก์ของพระองค์อยู่บนน้ำและอยู่บนท้องฟ้า อัลลอฮ์เนี่ยอยู่ข้างบนอยู่บนบัลลังก์บัลลังก์ของอัลลอฮ์อยู่บนน้ำ แต่ความรู้ของอัลลอฮ์ต่างหากเล่าที่อยู่ทุกที่อยู่ในใจของท่านด้วย
ที่อยู่ทุกที่
อยู่ในใจของท่านเนี่ยความรู้ของอัลลอฮ์เนี่ย รู้แม้กระทั่งท่านคิดอะไรสิ่งที่มันอยู่ในมืดอยู่กลางแจ้งอิลมูของอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ทุกที่ แต่อัลลอฮ์เนี่ยอยู่บนฟ้า อัลลอฮ์อยู่ข้างบน อย่างนี้เป็นต้นเขาสอนเรื่องอะกีดะห์ก่อนแต่บ้านเราเนี่ยคนเนี่ยจะอะกีดะห์ไม่แน่นนะ เดี๋ยวโตไปโตไปเวลาโลกมันเจริญขึ้นวัตถุนิยมมันเจริญมากขึ้น ทุนนิยมมันเจริญมากขึ้น คนที่อะกีดะห์ไม่แน่นนะครับโอกาสที่จะหลงพัดไปกับการทำความผิดมีมาก หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นลูกหลานของเราอ้าวดูดิ อะกีดะห์ของเราเราต้องเชื่อ เราต้องเชื่อ ว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตำแหน่งของท่านเนี่ยคือนบี มุสลิมทุกคนเชื่อในตำแหน่งของนบีว่านบีเนี่ยเป็นนบีตำแหน่งเป็นนบีเป็นรอซูล แต่เราไม่เชื่อในสิ่งที่ท่านนบีนำมาอันเนี้ยอันตราย มุสลิมทุกคนเนี่ยคณะไหนก็ถามว่าเชื่อไหมว่านบีมุฮัมมัดตำแหน่งของท่านคือนบีทุกคนเชื่อแต่สิ่งที่ท่านนบีนำมาสอนล่ะเรียกว่าซุนนะห์เนี่ยเชื่อไหม ไม่เชื่อเพราะถ้าเชื่อมันต้องปฏิบัติตามแต่มันไม่เชื่อ มันไม่ตามแต่มันต้าน เห็นไหมเขาให้ตามดันต้าน อย่างนี้แหละอะกีดะห์ที่ผิด เราเชื่อว่าบนไหล่ขวาบนไหล่ซ้ายมีมาลาอิกัตบันทึกความดีอยู่บนขวามาลาอิกัตบันทึกความชั่วอยู่บนไหนไหล่ซ้ายเนี่ยถ้าเราเชื่ออย่างเงี้ย ถามว่า เวลาเราออกจากบ้านไปเนี่ย พอพ้นตาพ่อแม่เราไปเราจะถอดผ้าคลุมหัวออกไหม เพราะเมาะไม่เห็น ผมนี่ นะครับ นั่งรถตู้มีวันนั่งรถตู้ เด็กนักเรียนมุสลิมะเราเนี่ยนะครับก็ขึ้นรถตู้ขึ้นจากหน้าบ้าน เมาะนะมาส่งขึ้นรถตู้ เมาะขับมอเตอร์ไซค์มาส่งขึ้นรถตู้ พอประตูเปิดเมาะเลยอวยพรให้ดีลูกไป อัลลอฮ์คุ้มครองนะ ไปมาไปกลับด้วยความดูแลของอัลลอฮ์นะ ขออัลลอฮ์คุ้มครองด้วยนะผมนั่งอยู่ในรถตู้ มันจะจ้าจ้าจ้าแม่โอ้โหหอมแก้มจูบแก้มซ้ายแก้มขวาไอเราอยู่บนรถไอคนอื่นอยู่บนรถแหมมันลากันนานเหลือเกินนะ พอขึ้นรถเสร็จแต่ไปน้อง ปิดประตูเสร็จเรียบร้อยไอเด็กผู้หญิงคนเนี้ย ถอดผ้าฮิญาบออกเอาเก็บในไหนเอาเก็บในกระเป๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนกระโปรงบนรถนุ่งกางเกงนี่เหมาะมันจะรู้ไหมเนี่ย ผมถ่ายคลิปไว้นะครับเด็กคนนี้ถ่ายคลิปไว้แต่นี่จะแชร์ไปเหมาะมันจะเล่นหรือเปล่าในไลน์เลยเนี่ย ก็เลยไม่ได้แชร์ อย่างเงี้ยถ้าเขารู้ว่าบนไหล่ขวาไหล่ซ้ายของเขามีมาลาอิกัตที่บันทึกความดีความชั่วถามว่าจะกล้าทำความชั่วลับหลังแม่ไหม ไม่กล้า แต่เพราะเราไม่ได้สอนเนี่ย เราไม่ได้สอนเรื่องของมาลาอิกะฮ์จริงๆทุกคนอีหม่านของเรามี6ประการนะครับ ถ้าเราเชื่อเรื่องของกอดอกอดัตเชื่ออย่างจริงๆนะครับเรื่องของกอดอกอดัต เราจะไม่เอะอะโวยวายยามเราจะไม่เอะอะโวยวายหรือตีโพยตีพายยามที่เราถูกอัลลอฮ์ทดสอบ เราจะไม่โวยวายเพราะอะไรมันเป็นกอดอกอดัต อัลลอฮ์เนี่ยผมเนี่ยอายุ51นี่สมมุติว่าอัลลอฮ์ให้ผมตาบอด ให้ตาบอด แต่พี่น้องที่เป็นเบาหวานนี่ระวังเรื่องตานะมันมาหมดแหละ โรคเบาหวานนี่พอเป็นเบาหวานแล้วความดันมาไขมันมาโรคไตมาโรคตามา
หัวใจมา
สมมุติว่าอัลลอฮ์ให้ตาบอด ถามว่าเราเนี่ยจะเอะอะโวยวายตีโพยตีพายไหม เราจะไม่เอะอะโวยวายตีโพยตีพายเพราะอะไรอ่ะเพราะเป็นกอดอกอดัตที่อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วตั้งแต่วันที่เรายังอะไรยังไม่มีวิญญาณอยู่ในท้องวันเราที่อยู่ในท้องแม่ เวลาอัลลอฮ์เป่าดวงวิญญาณเข้าไปวันนั้นแหละอัลลอฮ์กำหนดแล้วเรื่องกอดอกอดัตให้กับเรา แล้วกอดอกอดัตที่อัลลอฮ์กำหนดเนี่ยมันจะเลื่อนได้ด้วยเหตุหลายประการด้วยกันเช่นการติดต่อเครือญาติการขอดุอาเยอะๆอะไรก็แล้วแต่ มันที่กำหนดไว้แล้วมันก็จะคลายผมได้ เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ให้เราตาดีมาตั้ง50ผมอายุ51อัลลอฮ์ให้เราตาดีมาตาเราเห็นมาตั้ง50ปีถ้าอัลลอฮ์จะให้เราตาบอด ก็อัลฮัมดุลิลลาห์เพราะอัลลอฮ์ให้เราเห็นมาตั้ง50ปี ผมเคย ถ้าพี่น้องเคยฟังประวัตินบีอายุบไหม เคยฟังไหมนบีอายุบเนี่ยถ้าพี่น้อง ถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอายุบเป็นนบีที่รวยที่สุดจากบรรดานบีทั้งหลายที่ถูกระบุชื่อในอัลกุรอาน25ท่านนบีอายุบ เป็นนบีที่มีปศุสัตว์เยอะที่สุดนบีอายุบเป็นนบีที่มีเครื่องนาไร่สวนที่เยอะที่สุดนบีอายุบเป็นนบีที่มีลูกเยอะที่สุด ดูเดี๋ยวเราทดสอบ4วัน4อย่างถ้าเป็นเราเนี่ยผูกคอตายแล้ว วันแรกเราทดสอบ สัตว์ที่นบีอายุบมีเนี่ยสัตว์ที่นบีอายุบมี ฝูงวัวฝูงแพะฝูงแกะฝูงลาฝูงอูฐฝูงม้า เต็มไปหมดเต็มภูเขาไปหมดเลย อัลลอฮ์ทดสอบให้มีคนมาปล้นสะดม ปล้นเสร็จแล้วเนี่ยมันเอาปศุสัตว์ไปหมดเลย แล้วมันฆ่าคนเลี้ยงด้วยเหลือรอดมาคนเดียวคนที่วิ่งมาบอกนบีอายุบ รอดคนเดียว พอมาบอกนบีอายุบหมดแล้ว สัตว์ที่มีอยู่ทั้งหมดที่เต็มภูเขาทั้งหมดมันถูกปล้นไปหมดแล้ว แล้วมันฆ่าคนเลี้ยงด้วยนบีอายุบกล่าวว่าอะไร อินนาลิลละวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน มันเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเอาคืนก็เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ วันที่สอง เรื่องนาไร่สวนข้าวโพดข้าวฟ่างข้าวสาลี่ข้าวบัตเล่อินทผลัมองุ่นต้นปาล์มกำลังออกดอกออกผลเลยอัลลอฮ์ให้ฟ้าผ่ามากลางสวนเลยไฟไหม้หมดเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย <coughs> จากคนรวยนะสัตว์ไปแล้ว เรื่องนาไร่สวนถูกไหม้หมดเลยนบีอายุพูดอะไรอินนาลิลละวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน วันที่สามนบีอายุมีลูกกี่คนนบีอายุมีลูก14คน เนี่ยเอาเนี้ยตอนปิดเทอมไปเล่าให้หลานฟังมันนบีอายุมีลูก14คนผู้ชาย7ผู้หญิง7ตายพร้อมกันในวันเดียวกันเนี่ยคิดดูดิ
มาชา
เราเนี่ยลูกตายปีนี้ตายคนอีก3ปีตายคนก็บ่นโอ้โหโมโหแหลกลานแล้วนี่นบีอายุมีลูก14คนชาย7หญิง7ตายพร้อมกันในวันเดียวกัน7คน14คนนบีอายุพูดอะไร อินนาลิลละวะอินนา